2 MC99 ลำลูกกาคลอง 7 นะคะ วันนี้ปอยจะมาแนะนำรถเข้ามาใหม่นะคะ ใครที่มองหารถกระบะเอาไว้ใช้งานสักคันนะคะ คันนี้บอกเลย ถูกมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าคะฟังให้จบคลิปนะ อย่าเพิ่งจากไปไหนนะคะ บอกเลยถ้าลูกค้าคนไหนที่ได้ฟังจนจบคลิปนะคะ คุ้มมากๆคันนี้แล้วที่สำคัญไมล์วิ่งมาน้อยมากเลยสำหรับ Toyota Hilux Revo ตัว J Plus คันนี้มีมาไม่บ่อยมีมาแค่1คันเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครเร็วก่อนได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวปอยจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องรถกันดีกว่านะคะ ว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะนี่เลยนะคะ ข้างหน้าของเขานะคะลูกค้าขาสัญลักษณ์ Toyota นะคะ น่าจะเป็นล็อกโคแบบนี้นะคะ กับปี 2018 ตัว J Plus นั่นเองนะคะ ตัว J Plus นะคะลูกค้าขาเบรก ABS คันนี้ก็มีอ่ะเราซูมให้ดูเลยน็อตฝากระโปรงไม่มีการถอดงัดแงะอะไรทั้งสิ้นนะคะ นี่ค่ะหน้าเดิมๆนะคะ รอยอาร์คจากศูนย์ยังอยู่ทุกจุดทุกซอกทุกมุมจริงๆ คุณลูกค้าสามารถเข้ามา test drive ได้เลยนะคะ ที่ MC99 เรามีรถหลากหลายให้คุณเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นมาที่นี่ไม่ผิดหวังจริงๆ MC99 อยู่เรียบคลอง 7 ลำลูกกาปทุมธานี ปากทางลำลูกกาคลอง 7 เข้ามา 5 กิโล มาไม่ถูกยังไงก็โทรมาสอบถามข้อมูล นะคะ หรือว่าเส้นทางได้เลยที่เบอร์โทร 085 551 4545 หรือ 02904 2882 นะคะ ตัวนี้จะเป็น Toyota Revo ตัว J Plus ปี 2018 ปี 2018 นะคะ ลูกค้ากับ P-Liner นะ เครื่องยนต์ 2.4 นั่นเองนะคะ สีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์นะคะ บอกเลยสวยกิ๊บมากนะคะ สวยกิ๊บจริงๆนะคะ ใครที่มองหารีบๆเลยนะคะ เพราะว่าสินค้ามือสองมี1ต่อ1นะคะ นี่นะคะ คือคันนี้เป็นรถที่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถที่เข้ามาใหม่สำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้กดติดตามปอยนะคะ ติดตามไว้เลยนะคะ คุณได้โปรโมชั่นดีๆ ได้ราคาถูกๆ อย่างแน่นอนนะคะคันนี้นะ ดูสิน็อตนะคะน็อตไม่มีการถอดงัดแงะนะคะค่าถอดมาก็คือเขาต้องเอาไปเก็บสีหรือทำนะคะรอยอาร์คเนี่ยเมคอาร์คเนี่ยยังอยู่เลยนะคะ ลูกค้า นะ นี่เลย รถเนี่ยสภาพเดิมทุกชิ้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัว J Plus นะคะ ปี 2018 กับเกียร์ธรรมดาเครื่อง 2.4 นั่นเองนะคะ นี่เลยสามารถเสียบ USB แล้วก็รับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้มี ถุงลมนิรภัย นะถุงลมนิรภัยนั่นเอง2ใบนั่นเอง ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวพลอยจะให้ดูในส่วนของเลขไมล์นะ เห็นไหม อ๋อมันไม่ค่อยเห็นเนาะมันอ่ะ นี่ค่ะในส่วนของเลขไมล์อยู่ที่ 17,159 กิโลโอ้แม่เจ้าไม่วิ่งมาน้อยจริงๆนะคะคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจจริงๆรีบเลยนะคะสินค้ามี1คันนะคะอ่ะสินค้ามี1คันนะคะรีบๆมาจับมาจองเป็นเจ้าของได้เลยอ่ะ ท้ายสุดนะคะขอแจ้งราคาอีกทีหนึ่งสำหรับ Toyota Hilux Revo นะคะกับตัว J Plus ปี 2018 ในราคา 499,000 บาท วันนี้ปอยไม่ขายราคานี้นะคะอยากจะให้ลูกค้ามีรถไปใช้นะคะเพื่อต่อยอดธุรกิจนะคะลดทันที 40,000 บาทเลยจ้า 40,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะได้ราคานาทีทองเพียง 459,000 บาทค่ะขอย้ำอีกทีนะคะราคา 459,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะค่างวดจะผ่อนเดือนละ 8,708 บาทอันนี้84 งวดนะคะแต่ถ้า 72 งวดจะผ่อนเดือนละ 9,396 นั่นเองแต่สำหรับลูกค้าที่มีงบดาวนะคะพอดาวได้นะคะสามารถวางเงินดาวได้ค่างวดจะลดลงมาหมื่นละ200แสนละ 2,000 สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าจริงๆนะคะที่ชมจบคลิปนะคะบอกเลยคลิปนี้คุ้มมากๆนะคะกับรถเจ้า Toyota Revo ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะยังไงฝากติดตามกด